สะโพกจังว่าเงียบๆเนาะ โอ้โต ถือกันพี่น้อง แม่นมันโอ้ยไม่อีเนาะ เฮ้ยสวยงาม ยังไงนี่ โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ข้าพเจ้าสิพามาต่อนกกระทาเนาะ นี่ ด้วยลำโพงรีโมทเนาะ เด้เครื่องควบคุมเสียงเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมันมาคุมเนาะ นี่คือลำโพงเขาออกอยู่นี่ กิกๆ สิ่งเอาปลาหลอมด้วย ขอโทษเนาะที่บ่ได้ ถ่ายเบื้องต้นเนาะ บ่ได้ถ่ายเบื้องต้นสิ่งตอนวางสิ่งเนาะ อย่านกตื่นเนาะเพราะว่า เพราะว่าเขาก็ นกเขาได้ยินนกฮ้องเขาก็อยากนกตื่นเนาะ ไปไปรีไหมไปรีไกลไปพี่น้อง ไปรีไกลเนาะ นกป่าเหยียบไปแล้วเนาะ ไปไกลเยอะไปรีตรงนู้นเนาะ ไปรีตรงนู้นเนาะเผื่อมันไปตรงนู้นไปไล่มา นกป่าได้เงียบไปแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้ข้าพเจ้าก็มอดลำโพงไว้เนาะ มอดลำโพงไว้ก่อนเนาะ เขียนเปลี่ยนเสียงใหม่เนาะ บ่ฮู้ว่ามันกำลังมาหรือว่ามันกำลังหนีเนาะ บ่แน่ใจคือกัน <laughs> จะน่าจะไปเปลี่ยนเสียงใหม่เนาะ รอฟังเสียงมันก่อน บางทีมันฮ้องหา ใส่ไว้นะพี่น้องเงียบไปโดนเติบจักมันไปหรือว่ามันเข่าเนาะ จักเข่าบ่เข่าเนาะเขาต้องได้ไปจอบเบิ่ง สิเมื่อเลยเด้ มันโดนเลยประมาณสักสามนาทีเนาะ ปกติมันจะไวกว่านี้เนาะ ป่านนี้มันพอเข่าแล้วเนาะ ถ้ามันสิเข่าก็ได้ นกกระทาแถวนี้ลักเนาะ ใส่ซ้ำหนึ่งบ่ได้ ดักเอาซ้ำหนึ่งบ่ได้เนาะพี่น้อง คนมากวนหลายเด้ <coughs> เจอปะเนาะอาศัยเออเออเนาะพูดดิพูดดิพี่น้องถึงแล้วโอ้ยสะโพกแล้วเงียบๆเนาะ โอ้ยผู้ขาล้อเป็นสาวนาทีเนาะ สะโพกจังว่าเงียบๆเนาะ โอ้โต ถือกันพี่น้อง แม่นมันโอ้ยไม่อีเนาะ เฮ้ยสวยงาม ยังไงนี่ โอ้ย ถือกันเนาะ โอ้ยอย่ามาถือกันแต่ ตั้งแต่ที่แหลกพุ่นเนาะ ผู้ขาไปไปหลีทางหลังเนาะพี่น้อง ปาโต สุดยอดเลยนกกระทาตัวนี้ เดือยเดือย เฮ้ยมันมันพี่น้อง สปายสวย ลายสุดโตเลย สุดยอดพี่น้อง โอ้ยมันถึงแต่หึงแล้วแตกแตนไปแถวนี้ โอ้ยหยุดขี่แตกขอโทษนะพี่น้องหยุดขี่แตก โอ้ยพูดขาใส่ยายไปพุ่นเนาะไปทางพุ่นเนาะ แต่บ่คิดว่าเพิ่นสิมาเข้าหม่องนี้เนาะ นี่หม่องสุดท้ายเลยหม่องนี้ โอ้ตัว โอ้ย หม่องนี้ก็เข้าได้นี่ นี่ สิ่งนี่ สิ่งนี่จะตกเนาะถือกันหม่องนี้ก็ได้ โอ้ คักหลายพี่น้องไป โตที่เท่าใดเนาะ อ่ะโตที่สามในชีวิตเนาะ ที่ต่อได้เอง ต่อนกกระทาเนาะมานอยู่เลย สุดยอด ไปเก็บ ตัวผูยังดีเบิ้งตูดตูด เฮ้ย เริ่มแก่เนาะนกตัวนี้เนาะ ยังเหมือนนกอ่อนไปได้ แก่นี่แหละ ไป เก็บก่อน